การนำภูมิปัญญาของปลิงทะเลกาหมาดเพื่อก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ด้านอาหาร สมุนไพร และเครื่องสำอาง มีระยะเวลาในการทำวิจัยจริงเพียง 8 เดือนเท่านั้น ด้วยเวลาที่จำกัด และการทำงานในช่วงโรคระบาดโควิด-19 นั้น เป็นระยะเวลาที่สั้นมาก ทีมผู้วิจัยได้ตระหนักในเรื่องของเวลา เพื่อให้ได้การทำงานที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้โดยเริ่มต้น จากการรวบรวมข้อมูล ภูมิปัญญา เกี่ยวกับปลิงทะเลกาหมาด สภาพแวดล้อมที่ปลิงอาศัยอยู่ การจับปลิงในทะเล การเตรียมปลิงทะเลกาหมาดเพื่อประกอบเป็นอาหาร และเป็นเครื่องสำอางเป็นต้น ซึ่งคณะทำงานทีมวิจัยได้ลงไปยังพื้นที่เกาะสุกร อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ปลิงทะเลกาหมาด มีคุณสมบัติที่ดีหลายอย่างในการเป็นยารักษาโรค ภูมิปัญญาชาวบ้าน พบว่าชาวบ้านนิยมนำมาเป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงกระดูก รักษาแผล โดยนำมาต้มและดองในน้ำผึ้งป่า แต่ทั้งนี้ยังขาดการสนับสนุนว่าการดองด้วยน้ำผึ้ง เหล้าขาว มีสารฤทธิ์ชีวภาพ และมีสรรพคุณทางยาในการรักษาโรคหรือไม่ แต่ไม่มีเอกสารในการดองที่จะเหมาะสมในการนำเป็นยาในการรักษาโรคต่างๆ หากได้มีการศึกษากันอย่างจริงจัง และมีการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่น่าสนใจ เกาะสุกรมีความสมบูรณ์เรื่องทรัพยากรทางประมงเป็นอย่างมาก มีชาวบ้านที่ประกอบอาชีพชาวประมง มีการจับปลิงทะเลกาหมาดมาขาย แปรรูปเป็นน้ำมัน ขายแบบแห้ง ดองน้ำผึ้ง และดองเหล้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาที่น่าสนใจในกรณีศึกษา จึงมีแนวคิดในการทำงานวิจัย เพื่อต่อยอดองค์ความรู้จากภูมิปัญญาที่ชาวบ้านนำปลิงทะเลกาหมาดมาเป็นยา และปรุงอาหารเพื่อหาสูตรที่เหมาะสม และวิเคราะห์องค์ประกอบทางโภชนาการของปลิงกาหมาดต่อไป
ปลิงทะเลจริงๆแล้วเนี่ยมันมีด้วยกันหลายชนิดนะคะแต่หนึ่งในที่มีความสนใจนี้ก็คือปลิงทะเลกาหมาดค่ะ
อาค่ะ อืม
ปลิงทะเลกาหมาดนะคะก็คือ เริ่มแรกอะค่ะก่อนหน้านี้เราก็จะได้องค์ความรู้นะคะจากนักศึกษาค่ะ
ค่ะ
ก็มีการแลกเปลี่ยนกันนะคะการทำงานแล้วก็การลงพื้นที่ค่ะจึงเป็นที่มาในเรื่องของปลิงทะเลกาหมาดค่ะปลิงทะเลกาหมาดเนี่ยเป็นปลิงที่อยู่ในน้ำลึกนะคะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้จักโดยเฉพาะชาวมุสลิมค่ะแล้วก็ชาวบริเวณชายฝั่งเท่านั้นนะคะซึ่งมีความเฉพาะและมีเฉพาะกลุ่มจริงๆค่ะ
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ค่ะปลิงทะเลกาหมาดนะคะเป็นปลิงเนี่ย ที่อยู่ในไฟลัมเอคไคโนเคอร์มาตานะคะเป็นปลิงที่มีคุณสมบัติพิเศษนะคะ
ค่ะ
จากการที่ค้นพบด้วยตัวเองแล้วก็จากการสอบถามจากภูมิปัญญาของชุมชนในบริเวณตรงนั้นนะคะเราก็ได้มีการจับปลิงค่ะจับปลิงแล้วก็เราลองมาศึกษาดูตามในเรื่องของการบอกเล่าของชุมชนนะคะเป็นภูมิปัญญาแล้วก็เราก็ได้มาทดลองเองนะคะซึ่งคุณสมบัติของปลิงที่มีความพิเศษแล้วก็เรามีความตื่นเต้นมากค่ะก็คือว่าเมื่อเราจับตัวปลิงนะคะที่สดพอจับตัวปลิงให้มันห้อยหัวลง
อืม ค่ะ อา ค่ะ
ตัวปลิงเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่มีการคือเพื่อที่จะมีความอยู่รอดมันสามารถที่จะแบ่งตัวนะคะผนังลำตัวออกค่ะแล้วเป็นส่วนๆค่ะและหลังจากนั้นเสร็จตัวปลิงเนี่ยถ้าเราเอาไปเลี้ยงต่อเขาจะสร้างความสมบูรณ์ขึ้นกับภายใน15วัน
อืม ค่ะ โอ้
ซึ่งตรงนี้เองค่ะมันจะมีคุณสมบัติพิเศษจึงทำให้กลุ่มชาวประมงนะคะเขาจะเรียกว่าเป็นปลิงกาหมาดกาหมาดเนี่ยมาจากภาษามาลายูแปลว่า
อืม
ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นปลิงทะเลกาหมาดก็คือปลิงทะเลแห่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะซึ่ง
เป็นของศักดิ์สิทธิ์อืมอืม
ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นภูมิปัญญาเป็นความเชื่อของชาวมุสลิมและเป็นชาวน้ำที่อาศัยอยู่บริเวณชุมชนทะเลชายฝั่งโดยเฉพาะนะคะจังหวัดตรังนะคะ
ทะเลชายฝั่ง
กระบี่ พังงาแล้วก็ภูเก็ตค่ะปลิงนี้จะมีอยู่ในโซนเฉพาะอันดามันเท่านั้นนะคะคืออย่างนี้ค่ะก่อนที่เราจะทำงานวิจัยก็ได้มีการสอบถามในเรื่องของภูมิปัญญานะคะ
อืม ค่ะ
ก็ภูมิปัญญาตัวนี้ค่ะก็คือก็จะมีการนำจับปลิงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยปลิงเนี่ยสามารถรับประทานสดได้ค่ะนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะรับประทานสดก็จะช่วยในเรื่องของ เป็นพวก อาหารนะคะเอามาทำแบบเป็นยำสดๆเลยค่ะนะคะแล้วก็มาทำเป็นแกงคั่วนะคะไอ้นั้นคือในเรื่องของการแปรรูปที่สามารถบริโภคได้สด
ค่ะ คือโดยพื้น
มีคุณสมบัตินิดนึงค่ะว่า
ค่ะ
ปลิงเนี่ยถ้าเราเอามาล้างด้วยน้ำจืดมันจะละลาย
อ๋อ
นะคะ
อ๋อเหรอคะ
มันจะละลายเป็นน้ำแบบ
โอ
จับตัวไม่ได้เลยค่ะอันนี้คือส่วนหนึ่งทีนี้พอเราไปศึกษาภูมิปัญญามาเนี่ยในการที่เราเอามาดองในน้ำผึ้งถือว่าเป็นการยืดอายุหรือเป็นการถนอมอาหารค่ะนะคะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็
้ ค่ะ ค่ะ อืม
มีกรรมวิธีค่ะมันมีทริคแล้วก็มันมีภูมิปัญญาที่น่าศึกษาค้นคว้าจึงทำให้เป็นที่มาว่านี่แหละค่ะเราต้องลงมาโดยใช้ฐานบนฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนำไปศึกษาแล้วก็นำไปรู้ว่ากระบวนการหรือกลไกยังไงที่ทำก่อให้เกิด
อืม
สารสกัดหรือองค์ความรู้ที่จะมาแปรรูปในเรื่องของสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นผึ้ง การดองปลิงทะเลในน้ำผึ้งค่ะการดองปลิงในเหล้าขาวนะคะแบบปกติการดองปลิงในเหล้าขาวที่เสริมสมุนไพรค่ะแล้วก็น้ำปลิงเนี่ยก่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของคุณค่าโภชนาการของอาหารนะคะแล้วหลังจากนั้นเสร็จก็คุณค่าทางโภชนาการในเรื่องของผิวพรรณนั่นก็คือสามารถเอาไปผลิตในเครื่องของเครื่องสำอางได้ค่ะ
อาค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คือว่าปลิงทะเลกาหมาดนะคะจะมีคุณสมบัติตามที่บอกนะคะก็คือ1สามารถที่จะเหมือนกับแบ่งผนังลำตัวออกมาเวลาที่เขาอำพรางตัวแล้วก็ 2ในขณะเดียวกันก็จะมีสารนะคะที่เป็นสารมิโรโคโปรตีนของเขาเนี่ยพอเวลาเราแบ่งเราเอามาทดลองค่ะเราก็หั่น
อา อาค่ะ อา
เป็นท่อนๆหลังจากนั้นเสร็จเราก็โยนกลับไปในท้องทะเลในขณะเดียวกันตัวสายพันธุ์ปลิงก็สามารถที่จะเจริญเติบโตทั้งหัวทั้งหางได้กลับเหมือนกับ
ค่ะ เจริญเติบโตใหม่ ใหม่เหมือนเดิม
ต้นแบบที่เราไปนำเข้ามาทำการทดลองค่ะอันนี้
โอ้โฮ มิน่าล่ะค่ะ เลยชื่อกาหมาด
คือความพิเศษเริ่มต้นนะคะก็คือว่าพอเราทราบกระบวนการทุกอย่างของ
อาค่ะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปจับในขั้นตอนอย่างเช่นในเรื่องของกระบวนการในเรื่องของการจับปลิงก่อนค่ะ
อา
การจับปลิงเนี่ย ทำให้เราได้รู้นะคะว่า แม้แต่กระทั่งการจับปลิงเนี่ย เราก็จะต้องอาศัยในเรื่องของ การความสามารถพิเศษนะคะก็คือว่าจะไปจับในกลางวันเนี่ยค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าปลิงเขาจะมีการอำพรางตัวได้
อ๋อค่ะ
เราจะมองไม่เห็นเลยค่ะแต่ที่ไปจับเนี่ย
อืม
ที่ คนที่ไม่ได้ถนัดมากเนี่ยต้องจับไปในช่วงเวลากลางคืน
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะเห็นเป็นดวงตาของเขาเป็นแดงๆอยู่ซึ่งเขาจะอำพรางอยู่บริเวณใต้แนวปะการังนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเขาก็จะบริโภคสารอินทรีย์แล้วก็แนวปะการังที่มัน เขาเรียกว่าโดนทำลายนะคะแล้วก็กินทรายเข้าไปแล้วก็ในขณะเดียวกันเขาก็จะกินสิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกแพลงก์ตอนออกไปนะคะเพราะฉะนั้นื
ค่ะ อ ม
ปลิงตัวนี้เองก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้พื้นท้องทะเลบริเวณตรงนั้นมีความสะอาด
สะอาด
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เหมือนกับเป็นเทศบาลนะคะช่วยกำจัดไอ้สิ่งที่มันเป็นปะการังที่ผลักหักพังซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีประโยชน์ค่อนข้างสูงนะคะในระดับหนึ่งหลังจากนั้นในเรื่องของการนำจับปลิงมานะคะเพื่อต้องการที่จะทำให้ปลิงเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดเราก็จะต้องเริ่มศึกษาทดลองตั้งแต่เราเอามาถึงปั๊บเราก็จะดูนะคะดูลักษณะภายนอกนะคะเราก็จะพบว่า
ค่ะ อา ค่ะ
ปลิงเนี่ยมันจะผลิตเมือกค่ะ
อามันเป็นเมือก
ผลิตเมือกออกมาเพื่อต้องการที่จะอำพรางหรือว่าจะทำสิ่งต่างๆให้เขามีชีวิตรอด
ค่ะ เออ
เมือกตรงนั้นแหละค่ะเราเอาไปศึกษาเราก็พบว่าเมือกตรงนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษอีก
อา
ที่ช่วยในเรื่องของบาดแผลสมานบาดแผลได้ค่อนข้างเร็วค่ะ
โอ้ค่ะ
นะคะตั้งแต่เมือกปลิงนะคะพอหลังจากนั้นเสร็จเราก็เอามาในเรื่องของการวัดขนาดนะคะวัดขนาดวัดน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะดูว่าความ อุดมสมบูรณ์แล้วก็การที่จะนำเข้าไปใช้เนี่ยมันอยู่ในช่วง ความยาวเท่าไหร่นะคะในเรื่องของน้ำหนักเท่าไหร่เพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรท้องทะเลเนี่ยเราต้องใช้ให้คุ้มค่าแล้วก็มีประโยชน์ได้สูงสุดเพราะเราจะต้องมีการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็อธิบายชุมชนให้เข้าใจด้วยนะคะเพื่อที่จะให้การใช้ทรัพยากรเนี่ยในท้องทะเลมีค่าที่สุดถ้าเราทำวิจัยเราก็ต้องเหมือนกับว่าลงไปจับกับชาวประมงด้วยเราจะได้รู้คุณภาพน้ำบริเวณแถวตรงนั้นว่าเขาต้องการเป็นแบบไหนซึ่งตอนนี้ค่ะก็จะมีกรมประมง
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ
จังหวัดสตูลนะคะก็ได้มีการเพาะเลี้ยงนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะ ศึกษาในเรื่องของพวกนี้ได้นะคะก็มีการคุยแล้วก็ประสานกันนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของปลิงกาหมาดเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราต้องการทำในระดับที่เป็น ใหญ่มากกว่าชุมชนนะคะในเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะต้องมีการเพาะเลี้ยงแล้วก็มีการขยายพันธุ์อนุรักษ์ให้มันมีวัฏจักรวงจรชีวิตแบบเดิมนะคะนั่นืคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นงานวิจัยของเราเนี่ยไม่เท่าแต่เรื่องของศึกษาเรื่องของภูมิปัญญาเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อที่จะใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าแล้วเราจะต้องเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์และความคงอยู่ของท้องทะ
ค่ะ ค่ะ อ ม ค่ะ